อีซักคัมแบ็กคาดการแข้งลิเวอร์พูลบุกจมเรือล่มงานฉลอง หนึ่งพัน นัดเป๊ป ศึกบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดรังเอติฮาดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งนับเป็นเกมที่แฟนบอลตั้งตารอคอย หลังจากลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตกลับมาคืนฟอร์มแกร่งด้วยชัยชนะ สอง นัดติด ทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกเหนือแอสตันวิลล่าและ เรอัลมาดริดเกมนี้ถือเป็นนัดพิเศษของเป๊ปกวาดิโอลา ที่จะลงคุมแมนซิตี้ครบ หนึ่งร้อย นัดในอาชีพกุนซือทำให้ความมุ่งมั่นของทีมเรือใบสีฟ้าสูงสุดแน่นอน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ของลิเวอร์พูลที่จะส่งลงสนามในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชวิลี ที่เก็บคลีนชีทสองนัดติดต่อกันแทนที่อาริซงที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บกองหลังคอนเนอร์แบดลีย์เวอร์จิลฟานไดอิบราฮิมาโกนาเต้แอนดี้โรเบิร์ตสัน กองหลังฟอร์มแรงจากชัยชนะเหนือเรอัลมาดริด และยังรักษาคลีนชีทต่อเนื่องกองกลางไลอันกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์โดมินิกโซโบสไลทั้งสามคนเรียกฟอร์มเก่งคืนมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมลูกยิงไกลอันน่าเชื่อถือและอันตรายกองหน้าฟอเรียนเวียตอูกูเอกิติเก้โมฮัมเหม็ดซาลาโดยแม้อเล็กซานเดอร์อิซักจะเพิ่งกลับมาลงซ้อมกับสโมสรหลังบาดเจ็บจะถูกใส่ชื่อเป็นตัวสำรองก่อนนี่คือคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูล ที่จะบุกไปเยือนแมนซิตี้ในค่ำคืนนี้แฟนๆลิเวอร์พูลคิดเห็นกันอย่างไรกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ